สอน
ครับ ดูว่าน้องการเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ น้องการ
โพกระโพ กามครับ ผมมากับจ่าสอ
ครับสวัสดีครับจันสอนลุยแหลกครับ น้องการเนี่ยฝันเห็นว่าเจอคุณลุงท่านหนึ่งผมสีขาว แล้วก็เคยช่วยน้องการไว้ผมคิดว่าเราน่ะน่าจะเดากันไม่ผิดก็คือน่าจะเป็นปู่พราวนะครับ
ครับ
วันนี้น้องการก็เลยพาผมมาที่แห่งนี้นะครับซึ่งผมเนี่ยเคยมานานแล้วนะครับแต่ว่าจำทางไม่ค่อยได้นะแต่น้องการน่ะจำทางได้แม่นเลยนะซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นปู่พราวที่เคยช่วยน้องการ ล้าง เขาเรียกว่าล้างพิษใช่ไหมน้องการ
ใช่ครับ
จาก พวกโจรป่านะครับวันนี้น้องการก็เลยพาผมมาที่นี่เพื่อจะมาตามหาลุงคนนั้น ผมคิดว่าไม่ผิดไปนะครับน่าจะเป็นปู่พราว ไปเดี๋ยวเราก็ไปกันเลยนะก่อนที่จะไปก็เป็นกำลังใจให้
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน
โอเค
ครับไป
ดูแล้วน่าจะ
ใช่ครับ
ค่อยก่อตัวใหญ่ขึ้น น้องการเนี่ย เคยมาที่นี่ นานแล้วนะครับก็น่าจะพอๆกับผม แต่ว่ายังจำทางได้แม่นเลยนะ ผมเนี่ยก็จะต้องให้น้องการ พาผมไปนะ ทางที่เราไปก็ มันลกเป็นบางช่วงนะครับแล้วก็เวลาเดินก็ต้องระวัง ก็ งูด้วยนะครับ
แล้วก็ระวังนะจ๊ะนะ
เดินดีๆนะน้องการ
มีปลาไหมจ๊ะ มีปลาไหมนะ
น่าจะมีนะ
ระวังนะจ๊ะ
นี่เราก็เดินกันมา กว่าจะเข้ามาถึงนี่ก็ใช้เวลา เกือบ2 ชั่วโมงนะครับแต่ว่า
ครับ
เราก็จะกลับมาที่นี่กันนะครับเพื่อ
เนี่ยจ้ะ นะนะจ๊ะ เอ้ลูกคนนี้นะจ๊ะ ผมนอนนะ
ใช่อันนี้ปู่
ใช่
พราวนะ
บุพราอาจารย์
ใช่
ที่ผมนอนนะครับทุกคน ดู จ้ะ
สวัสดีครับปู่
สวัสดีครับ
สอน
ครับ ผมดีใจมากเลยนะครับ มาเจี๊ยบสวัสดีปู่ดิ
ครับสวัสดีครับปู
เข้าไปหาปู่ได้ไหมครับ
เข้ามาได้
โทรศัพท์
น้องการถอดรองเท้าแล้วนะ
ครับผม
นี่ปู่มาอยู่นี่แหละครับ
ใช่
ขออนุญาตนะครับปู่
ได้
นั่งนะครับ ผมตามหาปู่ นานมากเลยไม่เจอนะครับปู่ อ๋อเมื่อคืนปู่ไปเข้าฝันน้องการใช่ไหมครับ
ใช่
โชคดีนะน้องการ มีปู่ เนี่ย เป็นดูน้องการนะ
ข้าเห็นในความพยายามของเจ้า
เห็นไหม สวยมากเลยนะ
เจ้าเอากำไลของเจ้ามา
เฮ้ย ผมไม่ได้ใส่นานเลยปู่ แต่ผมพกติดตัวไว้ตลอดครับปู่
ข้าจะปลุกเสกให้เจ้า
ดี
เจ้าจงใส่มันไว้ตลอดเวลา
ผมครับปู่
เดี๋ยวข้านั้น จะพาน้องการของเจ้าไปชมเมืองลับแล
การจะไปไหม
ไปได้
แล้วน้องการไปได้ไหมครับปู่
ได้ถ้าข้าอนุญาต
การจะไปป่ะ ต้องคนจิตแข็งด้วยไหมครับปู่
ใช่
การไปได้ป่ะ
ไปได้ถ้า ไปก็ไปได้
ผมไม่รู้นะครับว่า ผมหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะแล้วก็ไม่รู้ว่านานอย่างนะ แต่ในความรู้สึกเหมือนกับนานมากเลยนะครับ ผมจำได้อยู่คำเดียวนะครับที่ ปู่บอกว่าเดี๋ยว จะพาน้องการเข้าไปในเมืองนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าต้องรอให้เทียนหมดแล้วก็น้องการจะกลับมา หรือว่าน้องเทียนน้องการน่าจะไม่กลับมาแล้ว เดี๋ยวผมก็จะรอ น้องการอยู่ โอเคครับพี่ๆตอนนี้ผมก็รอน้องการ มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ยังไม่เจอ ปู่แล้วก็น้องการนะครับ คือน้องการก็น่าจะกลับมา ในช่วงเวลาเย็นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็จะยังอยู่กับ ก็จะรอตรงนี้นะครับเพราะว่ามาด้วยกันก็ต้องกลับด้วยกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดน้องการกลับมา ผมก็จะถามถึง เหตุการณ์นะครับที่ ได้ไปกับปู่ว่าเจอ อะไรบ้างนะครับ แล้วสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง เอ้าเทียนดับนะวะ เอ้าน้องการ พี่ น้องการ น้องการ เดี๋ยวผมก็ ใช้น้องการ อยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็จะรอดูว่าน้องการเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ น้องการ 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 ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สตินะครับ น้องการ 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 เป็นไง เป็นไงบ้าง
ลุงอยู่ไหน
ฮะ
ลุง
เอาเมื่อกี้ไปกับปู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เอาแล้วปู่พาไปไหนบ้างอะ
ไปเที่ยวที่บ้านปูครับ
เป็นไงบ้างสวยไหม
โอ้สวย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ เอาแล้วไปนานเลยนะเนี่ยดีนะกลับมาก่อน แต่ไม่เป็นไรพี่ก็รออยู่นี่แหละ แล้วไปเจออะไรบ้างเล่าให้ฟังได้ไหม
คือต้นไม้ใหญ่ๆนะพี่
ใหญ่ขนาดไหน
ก็สูง ใหญ่ ก็ต้นใหญ่มากนะ
กระต๊อบอะนะ
สูงมาก ใช่ใหญ่มากเลยแล้วก็จินโนด้วย
นก
เสียใช่เสียม เยอะเลย ก็สวยเลยนะ
อ๋อ
บรรยากาศก็ดี แต่ว่าที่นี่ไม่เยอะเท่าไหร่นะที่
ใช่ไหม
รูก็ เยอะมากเลยบรรยากาศเยอะมากเลย
อ๋อที่ปู่พาไปอะนะ
ใช่
เสียดายไม่ได้ไปด้วยแต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าอาจจะมีเหตุผลที่ปู่นั้นไม่ ได้ไป แล้วปู่ไม่กลับมาด้วยเหรอ
ยายยังไม่มา ปู่บอกผมนะไปก่อนนะลูก เออจะอยู่
อ๋อ
ปู่กลับไปส่งผมไง มาส่งผม
อ๋อปู่ไม่กลับมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปงั้นเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันไหม
กลับก่อน
เพราะว่าเรามาเจอปู่แล้วนะ
เออ
โหน้องการได้โชคดีมากเลยนะ แค่เจอปู่ครั้งเดียวปู่ก็ไว้ใจเลย ถือว่า น้องการเนี่ย น่าจะเป็นคนดีมากๆเลยนะพี่เพราะว่าเจอปู่แค่ครั้งเดียวปู่ก็ พาไป ชม ที่เมืองปู่แล้วนะ โอ้แต่บรรยากาศ ที่ น้องการบอกนะดีมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับบรรยากาศไอ้กาก็เย็นนะแล้วก็หนาวด้วย
อากาศเย็นไหม อ๋อหนาวด้วย
ใช่
แล้วเขาใส่เสื้อผ้าอะไรกัน
โพเหรอ
ไม่ใช่คนที่น้องการเจอ
ดูนะ
ที่น้องการที่ปู่พาไปอะคนใส่เสื้ออะไร
ใส่เสื้อไม่เหมือนกับโพนะใส่เสื้อ
ไม่เหมือนใช่ไหม
ไงวะใส่เสื้อ ไม้น่ะ เป็นไม้อย่างเงี้ย
อ๋อที่เป็นพวกผ้าขนใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ๋อที่ทำมาจากพวกไม้อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่
เจอคนเยอะไหมตอนไป
แต่ว่าไม่เท่าไหร่นะ เจอเจอเจอเด็กๆก็เจอด้วยนะ เจอสาวโข โตนะสาวโขย
อืม
น่าจะเป็นลุง รุ่นน้องก็ไม่รู้
อ๋อน่าจะเป็นลูกศิษย์
ใช่รู้สึก
ดีใจเลยได้น้องการ
ที่ใช่
สัตว์เยอะไหมที่นู่น
ไม่รู้แบบ
อ๋อไม่ได้ไป ไปยังไม่หมดเหรอ
ใช่
รู้สึกนานมากเลยนะ
มีเยอะเกินไงไปไม่ไหวเลย
อ๋อ ที่กว้างนะ แต่เทียนนี่ไม่ต้องดับนะเมื่อกี้มันดับไปแค่อันเดียว แต่อันเนี้ยไม่ได้ดับ <sighs> ก็ดีใจ น้องการกลับมาแล้ว รอตั้งนานเลยนะรู้สึกว่านานไหมไม่นานเลยใช่ไหม
ไม่นานเลย
อืมแต่เวลามันก็ เป็นแบบนี้นะพี่เวลาเราเข้าไปเรา คิดว่าเราเข้าไปแป๊บเดียวนะแต่ผมที่รอนะ นานมากเลยนะไปเดี๋ยวเรากลับกันน้องกาย
นานไหม
โอ้ต้องขอบคุณปู่นะ
ประมาณครับ
ไป ก็เดี๋ยวพวกผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ที่ผมเจอชบาครั้งแรกเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับโอเคพี่ๆก็ขอบคุณทุก คนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็น้องการด้วยนะครับไป
ครับผม